สวัสดีค่ะพี่น้องคะพบพ้อกับแม่มาขอและกับลูกๆแล้วก็ครอบครัวนะคะในเพจ บี เอ็ม Channel ค่ะมื้อนี้นะคะก็มาเป็นกำลังใจให้คุณพ่อนะคะขับรถไถนะคะไถสวนค่ะเพราะว่าพวกเราจะปลูกมันกันค่ะทุกคนค่ะฮอดฤดูการปลูกมันอีกแล้วค่ะมื้อนี้ก็ไปหาต้นพันธุ์มาได้แล้วนะคะระหว่างที่พ่อใหญ่ยันไถสวนอยู่นะคะลูกๆนะคะก็พากันนั่งเป็นกำลังใจนะคะแล้วก็เอาคลิปพ่อมาเปิดดูนะคะบังเอิญไปเจอว่าพ่อเล่นคลิปอะไรก็ไม่รู้เนี่ยค่ะลูกชายเลยเอามาถาม
เอ้ยไม่ใช่หนึ่งชั่วโมงไอ้หนึ่งนาที
เล่นจนจบ โอ้โห ดูเขาใส่อารมณ์มากเลยนะ ดูหน้าเขา
ดูไม่ได้
มาแล้วถามเลยนะ ว่าร้องเพลงให้ใคร โอ้ตายแล้ว
วันนี้ก็น่าจะได้แค่ไถสวนยกร่องให้เสร็จค่ะทุกคนค่ะนี่ก็หิวน้ำให้ลูกชายเอาน้ำไปให้กินค่ะเดี๋ยววันพรุ่งนี้มาต่อค่ะเช้ามาวันนี้นะคะก็เก็บท่อนมันนะคะที่แช่น้ำนะคะเร่งรากจ้ะเอาขึ้นมาแล้วก็เอาใส่รถนะคะเราจะเอาไปสวนกันค่ะทุกคนค่ะนี่ไปกันเลยค่ะ
ไปปลูกมันครับมัน ร้อย
วันนี้พวกเราก็ตื่นเช้ากันมากเลยค่ะประมาณตีสี่ค่ะทุกคนแล้วก็ขับรถออกไปสวนนะคะไปไร่ของเราค่ะไปกันเลยค่ะหลังจากที่มาถึงสวนแล้วพ่อใหญ่ก็ลงไปไถสวนนะคะและนี่ก็มีผู้ช่วยตามมาค่ะนั่นก็คือลูกชายนั่นเองค่ะแม่ใหญ่ก็เลยบอกว่าไหนลองขึ้นไปนั่งรถดูสิลูกทำท่าขับให้แม่ดูหน่อยอืมอย่างกับทหารไปกันค่ะทีนี้เราไปปลูกมันกันค่ะนี่ก็คือวิธีการปลูกนะคะก็คือเสียบท่อนมันลงไปเลยค่ะทุกคนค่ะปลูกมันครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกของลูกชายนะคะชอบมากเลยค่ะทุกคนแรกๆก็ช้านะคะนี่แม่ทำให้ดูค่ะเป็นอย่างนี้ค่ะ
ค่ะ
ส่วนพ่อใหญ่ก็ย้ายท่อนมันไปจ้ะทุกคนค่ะไปปลูกมันกันจ้า
เอาหมดแล้ว
ปลูกไปปลูกมาก็อย่างที่เห็นนี่แหละค่ะกระโดดไปคือกบนี่แหละค่ะพี่น้องลูกชายข่อยวันนี้ช่วงพักเที่ยงนะคะเราก็มากินข้าวกันค่ะทุกคนวันนี้ก็มีก้อยขมจ้ามาเด้อค่ะกินข้าวจ้า
ยังนะ กินหมูหยอน้ำกันครับกินก้อยที่นั่นดิโอ้โทษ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 ไอ้ก็ร้อยไอ้ร้อยกินก้อยได้นี่
พักกินข้าวเที่ยงบ่แม่ใหญ่
แม่กินข้าวเที่ยงกินก้อย
อื้อหือ
นะ ก้อยเนื้อก้อยขม มาค่ะพี่น้องค่ะ อืม
กินข้าวอยู่ป่าเนาะมื้อนี้แซ่บ
อืม ผักกาดหินด้วย
อืม
วันนี้ก็กินข้าวกันอร่อยอร่อยมากเลยค่ะเพราะว่ามากินข้าวป่ากันนะคะหลังจากที่กินข้าวเสร็จค่ะทุกคนนี่เราก็ต้องกินของเปรี้ยวกันค่ะนั่นก็คือมะยมดองค่ะทุกคนค่ะแซ่บบักคักพี่น้องจ้ามาเด้อค่ะกินส้มนำกันจ้าเพิ่มพลังก่อนไปทำงานจ้า
อื ม
ไม่รู้พูดจาแบบนี้
ไม่รู้นะเวลา
อืม
แม่เป็นหัวละครับ
อืม เป็นไง
หลังจากที่กินข้าวพักเอาแรงเรียบร้อยแล้วค่ะ ทุกคนไปกันค่ะลุยกันต่อเลยค่ะงานนี้ <laughs> นี่ลูกชายค่ะน้องทิกเกอร์กับพี่ออยนี่ช่วยกันช่วยพ่อกับแม่นะคะ ดีใจมากเลยค่ะ วันนี้ลูกมาปลูกมันช่วยค่ะวันนี้ก็แดดแดดค่ะพี่น้องค่ะแดดคักอีหลีจ้าพี่น้องนู่น พลังเขาเยอะค่ะทิกเกอร์วิ่งกลางสวนเลยค่ะ วิ่งทั้งวันเลยค่ะวันนี้ไปปลูกมันกันจ้าสนุกสนานมากเลยค่ะ และนี่ก็เป็นกิจกรรมหนึ่งนะคะ ที่ทำให้เด็กๆออกจากโทรศัพท์ได้หนึ่งวันค่ะทุกคนนี่ดูลูกชายค่ะเหงื่อแตกเหงื่อแตนค่ะทุกคนไปลุยกันต่อค่ะใกล้จะเสร็จแล้วค่ะทุกคนค่ะ
สาวสวนมัน สาวสวนแตงใช่ไหม
ลูกเจ้าของสวนมัน
ลูกเจ้าของสวนมันเหรอ ก็ จากสวนยางเป็นสวนมันแล้วเนาะ
ได้รอปากอยู่ เอาแบบนี้ก็เดียวกับสุดแล้ว ไม่หนาคือมาแบบเดียวสุดเลย
โอ้พ่อเอ้ย ปักข้างๆเอาก็ได้
หัวกลางเป็นหัวลูก ผมเอาขนมกลาง ครับปลูกของเป็นหัว
สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ฝากคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กับแม่ใหญ่มาขอด้วยนะคะ แล้วก็เพจ บี เอ็ม Channel ค่ะ บ๊ายบาย